สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมช่อง Gx Too กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ครับพี่ๆเพื่อนๆผมจะพาพี่เพื่อนๆไปนอนเอ่อกระต๊อบกลางป่ากันหนึ่งคืนนะครับ ต้องบอกว่าป่าที่เรามากันวันนี้เนี่ยเป็นป่าติดชายแดนพม่านะพี่นะ วันนี้พวกเราตั้งใจว่าจะเอ่อหาของป่าเอ่อเอามาประกอบอาหารกินกันนะครับนะก็จะไปถ่ายบรรยากาศดีๆ ให้พี่ๆดูกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปติดตามกันพี่ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียว มีสมาชิกมากันเต็มเลยนะ นี่เลยครับผมท่านแรกนะครับ
สวัสดีครับ ผมตักนะครับ จากช่องตักสั่งครับ
ตักซังนะครับผม
ครับเป็นช่องใหม่ครับ
สวัสดีครับ ผมจินดานะครับ พบกับช่อง
<laughs> พบจินดา Channel บอกเขาไป
เออ
สวัสดีครับ
จินดา Channel นะครับ
จินดา Channel นะครับผม แล้วก็นี่คนหล่อนะครับผม
แบดคนเดินป่านะครับผม
เบ็ดคนเดินป่านะไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรารีบเดินทางกันดีกว่าพี่ ไปกันเลยครับ
วันนี้ผมกับเพื่อนก็จะมา
เจตะ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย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  ทางชันนะเว้ย ระวังกันนะ อุ้ย โอเค ตอนนี้เรามาใกล้ถึงกระต๊อบกันแล้วครับพี่พี่
ทางลื่นนะ
อุ๊บ
ต้องระวังหน่อย
อุ๊บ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 อ่าโอ้ ถึงกระต๊อบแล้วว่ะเพื่อน
คนลื่น
อุ๊บสวัสดีครับ คุณลุงครับ มึงโจ มามือแรก
เจตานะโกดบ้า
อ๋อ
อะไรมึงโจ้
โอเค มึงโจสวัสดีครับ <laughs> มาเที่ยวมาถ่ายคลิปหน่อยได้ไหมมึงโจ โอ้โห มีทุมีทุเรียนด้วยสองลูก
คุณตาครับโจ้สวัสดีครับ
นี่นะพี่นะทุเรียนนะครับผม
มึงโจ้สวัสดีครับ
โอ้มีทุเรียนด้วยนะครับ
ทำอะไรอยู่นะมึงโจ้
โอ้โห บรรยากาศดีมากพี่ บรรยากาศรอบๆนะครับ เขาปลูกหมาก เอ่อ ปลูกผลไม้ไว้เยอะเลยนะข้างบนนู้นก็น่าจะปลูกข้าวทำไร่นะครับ วันนี้ก็มีของมาฝากคุณลุงด้วยนะครับลุงโจมีของมาฝากด้วย อ๋อของของโปรดเลยอ่ะ ของโปรดเลยนะครับผม
นิยมไทยใช่ไหม
ลุงโจ โอเค มาเดี๋ยวเรามาพักผ่อนกันก่อนนะพี่นะเพราะว่าเราเดินทางมาไกลนะครับผม ก็เดี๋ยวจะหาของป่าอะไรประกอบอาหารให้พี่ๆชมกันนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราก็แบ่งหน้าที่กันนะครับผมนะเพื่อนๆคนอื่นก็ เอ่อไปหาผักแล้วก็หุงข้าวนะครับส่วนผมเนี่ยมีหน้าที่ดูแลกองไฟนะพี่นะ กองไฟเนี่ยมันจุดติดยากมากๆเลยใน สถานที่ที่มันชื้นอย่างเงี้ยพี่ ใช่ ต้องพยายามอย่าให้มันดับนะครับผมมันดับแล้วมันจุดติดยากพี่ นี่ครับเพื่อนๆเมนูที่เราจะทำกับข้าววันนี้นะครับก็อันนี้เรียกง่ายๆว่าผักหวานป่าก็ได้นะ แล้วก็เราก็จะเก็บเฉพาะยอดอ่อนๆของมันนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูต้นอื่น
ข้างหน้านี่ก็มีนะครับ
นี่
ต้น
พอแล้วดูต้นอื่นดู ก็ประมาณนี้พอแล้วแหละครับเพื่อนๆนะเก็บไว้ให้ลุงเขากินบ้างนะ
ใช่ใช่
ไปเดี๋ยว
ลุงเขาอยู่สองคน
เอาไปทำเมนูกัน โอ้เป็นไงมั่งตอนนี้ เราหุงข้าวไว้หม้อหนึ่งแล้วนะครับพี่เพื่อนๆโอ้โหโอ้โหกินพอไหมเนี่ยฮะหม้อเล็กนิดเดียว
ใช่
แล้วก็มีเนื้อหมูด้วยนะพี่นะวันนี้เราจะย่างหมูกินกัน
ไม่พอ ใช่แล้วครับผม
บรรยากาศดีมากครับพี่ๆนะ กระต๊อบกลางป่าแล้วก็ติดภูเขานะครับ ที่นี่เนี่ยสัญญาณไม่มีนะพี่นะมันก็ทำให้เราแบบสบายใจนะครับ อืมสงบดีครับ โอ้โหทุเรียนลูกทุเรียนเต็มต้นเลย
อันตามนะอ่าพูด
อืม นี่ครับเพื่อนๆเราเอาหมูมาย่างกินด้วยนะครับผม
ไทยนี่
โอ้น่ากินมากหอมมากครับพี่ๆ
ไทยกันนี่ นี่มาไทยนี่กันว่า อยู่แล้ว
ตอนนี้มันก็จะดึกแล้วนะครับไม่ใช่มันเริ่มจะมืดแล้วนะครับผม เราก็ ต้องรีบทำกับข้าวกินกัน
พี่เอาปลากระป๋องเจ็ดเลย
ปลากระป๋องอะ ได้เลยครับผม
เมนูต่อไปอะไรเนี่ยเพื่อน
อ่าเป็นอันนี้ครับผักหวานป่าที่เด็ดมาเมื่อกี้นี้
ฮะ ผักหวาน ผักหวานใส่ปลากระป๋อง
แม่นแล้ว
ใช่ใช่ มันจริงๆ
อืม
จริงๆอยากได้ได้ผักกูดมากกว่าได้ผักกูดไม่มี
ใช่ผักกูดไม่มีครับพี่พี่
ก็เลยเอานี่มาได้ผักหวานป่ามาดีมันมีปลากระป๋องเหลือ
ดังเทศเราเจอ
นะ
โห
คนกินตายคนคายรอดนะครับ
น่ากินมาก
ต้องใช้ปากสอง
ฮะ
ไม่ใช้ปากกิน
ไม่ไม่ได้ใช้หน้าใช่ไหมใช้ปาก
แม่น
กันละซุย
รู้เด้อปะ
มีอะไรกินกินอะไรกินข้าว
ฉันน่ะแค่เอามา
ฟังฟังอยู่
นี่เราเริ่มมองจะไปเลย
มันจะไปเรา <laughs> มองจะไปเราอยู่นะ
ใครวะ
ไม่รู้
ก็มันจะเป็นลมไงอะ
เหมือนจะเป็นลมไง
อ๋อ เอาละ
มันไม่น่ากิน
นี่นะครับอันนี้กับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะครับ ในขอดูหมูนะ
หมดไหมเนี่ยมึงโจขวดหนึ่งหมดไหม
อย่างน่ากิน
ฮะ หมดไหมคืนนี้
ไม่ไม่ไม่หมดครับไม่หมดไม่หมด
ไม่หมด
ไม่หมดไม่หมด
วันนี้ก็มี
โอ้โห
มีลับ
นี่นะครับพี่ๆกับข้าวของเรานะครับผม
ใช่
เมนูเยอะแยะเลย
พ่อมา
นะมีไข่ไก่ แล้วก็มีแกงนี้แล้วก็มีหมูที่เราย่างเมื่อกี้นะครับผม มาเดี๋ยวเรามา รับประทานอาหารกันดีกว่า เนอะ ชะอ้าว
ในเป้าแตกเหมือนกัน
<laughs> นี่เลยครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวจะชิมให้พี่ๆเพื่อนๆดูกันนะครับผม นะหมูที่เราย่างนะครับผม โอ้ย
เป็นไร
ฮะ
เป็นไร
อร่อยไง
อ๋อยังไม่ได้กินเลย
อื้อหือ
ยังไงอร่อยเลยใช่ปะ
อืม อือหือ
เป็นไงเป็นไงพาแบะ
อร่อยว่ะเบ๋
พาแบะเขา
เบ๋จัดเลย
แบะ
อร่อยครับเพื่อนๆต้องบอกว่า เรามานั่งกินอาหารกันแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมกินได้เยอะกว่าไปกินในห้างอะไรเงี้ยใช่
อืม
เนาะมันสบายใจแล้วก็บรรยากาศมันดี นะไปกินคนเยอะๆอะมันก็ รู้สึกยังไงไม่รู้เหมือนกันพี่
โอเคครับผม
อืม ก็อยากให้พี่เพื่อนๆมาลองดูนะครับผม ก็มาลองใช้ชีวิตแบบนี้ดูกัน เอ่อใช้ชีวิตติดธรรมชาติ นะครับ มันก็สงบดีครับเพื่อน
อาจจะไม่สบายมากนะ
อืม
ๆอาจจะไม่สบายแต่ว่ามัน
ความสุขมันแลก
มันมันสบายใจอ่ะ
ใช่บางครั้งอยู่ในเมืองแล้วมันวุ่นวายอะไรเงี้ย
เออ ใช่
เราลองมาสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้ดูบ้างก็ได้อะ
อืม
มันก็โอเคนานๆทีเงี้ย
ใช่
น้ำมือถือเพื่อน
เราลองว่างเราเราลางานมาพัก
อืม
เอาเข้ามาก่อน มันมียำจ๋อ
มันเอาเลยป่ะ
มา
ข้าวกูใช้ได้เนี่ย
อืมอร่อยอร่อย
เนี่ยมือกันเลย
อืมแล้ว
ของกูที่กูตั้ง
มาแล้วบรรยากาศ เราคนในเมืองพูดดีเลย
แว่มึงในการในมุมนี้
กูก็พูดต่อมึง
มันไม่กลัวของมึงดีของกูมันไกลที่ผ่านใจกูมันไกลจัดเลย
ตั้งมาใช่มาเรียกลบของมึงออนก็ออก
มึงอยู่เฉยๆมึงสองคลิปกูเลย
ตักทำไมเปลมันหย่อนอย่างนั้นล่ะ
มันจบแล้วเนี่ย มันดูมันต้นมันใกล้
ก็ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อหกโมงกว่าๆแล้วนะครับพี่ๆบรรยากาศอากาศเนี่ยเย็นมากฝนเนี่ยเริ่มตกปล่อยๆนะถ้าคืนนี้ฝนตกหนักเราก็คงจะต้องเข้าไปนอนเอ่อในกระต๊อบนะครับผม แต่ว่าคืนนี้ถ้าฝนตกไม่หนักจริงๆนะครับเราจะพาเพื่อนๆไปหาจับกุ้งจับปูกันในแม่น้ำนะครับผมนะแล้วก็จะเอามาย่างกินกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นะมือดึกนะครับพี่ๆ โอเคก็หลังจากนี้พวกเราขอพักผ่อนกันก่อน
ที่มาวันห้า
เดี๋ยว ไปจับปุ้ง
เจอทำใหม่
<laughs> ไปจับกุ้งจับปูกันครับ
เราจะได้ทำอะไรใหม่เลย
อืม อากาศเย็นไหมตา
เย็นจ้า
ยอดเลย
อากาศเย็นเนอะ
ครับผม
ฝนก็ตกปล่อย
กูใช้ได้เลย
เอ้ย
ๆเดี๋ยวเราต้องรีบไปหาปูหากุ้งมากินกันแล้วแหละรู้สึกเริ่มหิวละ
อืม ใช่ตกดึกหิวทันทีเลย
หิว
อ่ารู้สึกว่าตอนนี้รูจมูกนี้อุดตันหมดแล้วนะ
มันจะได้กุ้งกลับมาอย่างนี้
หนาว
หนาว
ต้องลอง
ใช่
อ๋อ
เวลาหนาวนี่แบบมัน
ไม่พาเมียมาด้วยอะฮะจะได้แบบมีคนกอดให้หายหนาว
อ่า
ฮะ
วิ่งหนีฝนกันเลยเนี่ย
<laughs>
พาเมียวิ่งหนีฝน
<laughs> เรื่องนั้นเอาไว้ที่หลัง
อ๋อเรื่องนั้นไว้ที่หลังเอาเอาเรื่องอะไรก่อนเรื่องเรื่องงานก่อน
ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวโดดใช่เดี๋ยวมาฉีดเพิ่มบอกก็เปล่า
เวลาซุย
เดี๋ยวเบอร์แกมาตั้งทีละ
โอ้โห
จับมือเดียวชำนาญไปละ
ได้หลายตัวละ
เป็นไงวะ
ได้ปะ
อื้อหือ
อืมเดี๋ยววะ
ลูกออนนี่กำลังเป็นตัวกบเลย
อ๋อจับยากมากทุกคน อืม
อืม
นะใส่มา
ไม่ได้
อันนี้
ไม่ได้
กุ้งจะเยอะมากเลยทุกคน
อ่ะลงไปข้างล่างต่อ
อันนี้นะ อืม ไม่ได้แอมหรอก นี่นะทุกคน
โอ้โหกุ้งชุมนุมกันเยอะมาก
จับยากต้องจับสองมืออ่ะ
นี่นี่นี่ตัวเบลอเลย
จับปลาสองมือ
อันนี้จับกุ้งสองมือไงโอ้
จากกุ้งส่งมาได้จากกูเล่าเอียก่อนอะ
อ๋อนี่ทุกคนตอนนี้ผมจับได้แล้วตัวหนึ่งนะ
อันนี้คือกลับมาทางเดิมนะ
สอนนี่
ฮะ
เดิมกลับมาทางเดิมอ่ะ
เอาใส่มันนี่เลย
เออเออ นี่นะพี่
ใส่นี่เลย
กุ้งธรรมชาตินะครับผม ใช่ไหม
ใช่ นะ
ไอ้สัส
ได้ปะได้ปะ
ไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยเหยียบน้ำคนเลย
ไม่ใช่กู
เออ นี่อะ ได้ละ
อ่าผมจับไม่ได้แต่ผมได้
เบสได้แล้วนะครับ
ต้องจับช้า
เฮ้ย น้ำคุณคิบู
ๆโอ๊ยตาย
ผมเนี่ย
ได้ไหม
กบป่า
นี่ไง
ผมเขา
ไหนขอดูเต็มเต็มหน่อยดิ
กบเขา
มันไม่
ไหน
โอ้โห
ค่อยชัดนะ
ขอดูหน่อย
กุ้งภูเขาพี่ กุ้งแบบธรรมชาติจัดเลยอะ
เออไปเลยไปเลยมีตรงนี้อยู่ หรือเปล่า
โอ้โห นี่ครับทุกคนตอนนี้เราเดินมาเจอกับงูเขียว
ระวังนะสอน ระวังมันกระโดด
ฮะกระโดดกัดได้ด้วยเหรอ
ระวังมันฉกนะ
ไอ้หนูปลานี่ครับลูกปลาอยู่นี่
ระวังนะเว้ย
มันกัดคนไม่ตายหรอก
เฮ้ย อย่าประมาทอันนี้
งูเขียวหางไม้ปะหางไม้ด้วยน่ะ
หางไหมเหรอ
อันนี้งูเขียวหางไม้เออ
เออหน้าหางมันไหม้เจอหางมันน่ะ
โอ
แดง้อ่ะอันนี้มีพิษ
โห
มองไม่เห็นแล้วเนี่ยเราเดินไปกันมาเนี่ย
เออ
เออดีนะไม่มีใครโดนอ่ะ
มีพิษนะตัวเนี้ย
เออ
ผมเดินมาที่หลังคนหลังสุดได้เห็น
ต้องระวังนะไม่ใช่งูเขียวธรรมดา
เดินคนหลังสุดได้เห็น
งูเขียวหางไม้น่ะ
อืม
คนหน้าไม่โดนเลย
อืมโดนเข้าไปนี่คือ
ฮะโดนเข้าไปนี่
บอกเลยนะ
ไปโรงพยาบาลไม่ทันนะ
คือไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่
ไปโรงพยาบาลไม่ทันได้เลย
ไปไปไปกันต่อดีกว่า
โอเคทางใครทางมานะ
โอเค
ไปเดี๋ยวเราไปหากุ้งกันต่อดีกว่าไป
นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราได้กลับมาที่พักของเราแล้วนะครับมาดูกันว่าเราได้กุ้งกี่ตัว
หมดยัง อืม
หมดยัง
หมดละ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โห
อือหือ
พอได้นะ
ดีแล้วเนี่ย
นี่เลยนะพี่ๆนะ
นี่ เลอะขาเคย
นี่
เยอะอยู่นะเยอะมากเลยอะเบ
เลอะเลย ถือว่าได้อยู่ครับ
เยอะตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วเนี่ยเนี่ย
นี่จับมือเปล่านะ
น่าทำเมนูกุ้งเต้นเนี่ย
อืม โอ้โหเกือบร้อยตัว
อืม
ห้าสิบกว่าตัว
ไม่ถ้าถ้าเรา
อันนี้ขนาดขนาดจับมือเปล่านะนะทุกคน
ถ้าเรามีอุปกรณ์ดีๆอ่ะได้โอ้โห
อืม
อืม
ใช่ไหม
น่าได้หลายโลอ่ะ
ไซส์ใหญ่ๆเลยนะเนี่ย
อืม
เพราะมันเมื่อกี้ลงไปดูอ่ะเยอะมากเลยนะมีพวกกุ้งด้วยด้วย
อืม แล้วเดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรกันดีเนี่ยจินดา
ลูก ลูกออสลูกออสตัวใหญ่มากเลย
น่าจะเป็นกุ้งเต้นนะ
ฮะ เมนูกุ้งเต้น
ใช่เราเราต้อง
อืม
อืม
ไปล้างให้สะอาดก่อน
เต้นรำมาก่อน
เต้นรำ
เออมึงกินแล้วมึงต้องเต้นอะ
อืมรำรำวงปะ
รำอะไรก็ได้
รำ
รอบกองไฟเนี่ย
ก็เยอะนะ
<laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูเราทำเมนูกันดีกว่าครับพี่ๆ
เยอะมาก
ครับผม
ว่าจะน่าทานหรือเปล่า
เจอกันครับ
ครับผม
โอ้นี่เลยครับเพื่อนๆกุ้งตัวใหญ่นะอืม ก็สุดท้ายผมก็ต้องมาทำหน้าที่ล้างกุ้งนะครับ <laughs> โอ้โหได้เยอะมากเลยอะดูดิ ขนาดอันนี้จับมือเปล่านะครับพี่ๆเยอะมากเลย มาเราจะมาทำเมนูกุ้งเต้นกันครับ เราก็ไม่เคยทำกุ้งนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะล้างสะอาดหรือเปล่า อือหือ
อุ้ยละ
อูมามิจัดเลยอ่ะ
อ๋อทรมานกุ้งพวกนี้
ทรมานกุ้ง
ไม่ได้ทรมานมันคือแบบ หากินในป่าก็อย่างนี้แหละ
เร็วมือเร็ว
อืม อ๋อหากินในป่าก็อย่างเงี้ยแหละ
ใช่
อืม ฉันฉันรูปหล่อเนี่ย
รอรอบอกขี้
ถ้ากูแบบเอาไม้ปืนเขี่ยโดนมึงจะโกรธวะแบบเขี่ยแล้วความหมดมึงจะมึงจะโมโหกูนะ
อ๋อนอน
อืม
แยกย้ายนอน
ไม่มีอารมณ์กินแล้ว นอน
โอ้ตอนนี้นะครับเมนูของเราเสร็จแล้วนะครับพี่ๆอืมมียำปลากระป๋องแล้วก็มียำกุ้งเต้นนะครับผม
นี่เบิ้งเลยพี่น้อง นี่
นะ
เก็บตกเก็บตกรอบดึกครับหิวหิว
อืม
ใช่
ครับมา
เบสคนเดินป่าลองชิมให้ดูหน่อยได้ไหมว่ารสชาติอร่อยไหม
ได้ เอาลอง ควันไฟเข้าตา
นั่นน่ะ อืม
อืมชิมให้พี่เพื่อนๆดูหน่อยได้ไหมอร่อยหรือเปล่า
เออ ได้นะนี่เลยนะทุกคน
ยันหลับตาดิมันยังไม่เปรี้ยวยังไม่ชิมเลย
<laughs> อร่อยไหม
อืม
อูมามินะ
อืมแต่ว่า
ควันไฟ ตอนตามมึงอะมึงลองชิมดิ
อร่อยจัดให้กินเจาะ อึ๊บ
นะให้คนให้คนทำลองชิมฝีมือตัวเองดู อูมามิไหม
อร่อยมากเลย
ได้ไหม
ได้ได้
อืมไหน จิตะลองดิ
อ่า
เดี๋ยวนะเว้ย
อืม
มันตัวเล็กตัวใหญ่ไป ตัวอร่อยเลยอะ
อืม อืม
เป็นไงวะ
กินง่ายขึ้นนะ
ร้อน
อืมร้อน ลองชิมไปแค่นี้ เป็นไงวะ
โห นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนหกโมงนะครับพี่ๆ อากาศเย็นมากเลยเมื่อคืน ลูกทุเรียน <laughs> เต็มต้นเลย โอ้ยหนาว บรรยากาศดีมากครับพี่ๆเมื่อคืนเนี่ยลุงเขานอนข้างในกระต๊อบนะครับผม เห็นเมื่อเช้าลุงเขาออกไปทำไร่แล้วนะครับ เขาไม่ได้กินข้าวเช้ามั้ง เออ โอ้ หอมทุเรียนมาก โอ้เป็นไงกันบ้างครับวัยรุ่น โอ้ หลับสบายกันไหม
ยังหนาวเลยครับ
หนาวมากเลยนะเมื่อคืน
ไม่ได้อันนี้มา
โอ้ย
อากาศเย็นมากครับ
อืม อากาศเย็นมาก
อืม
ก็สนุกดีนะ มาแคมป์กันแบบนี้ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง
ตื่นมา
อืม
ตอนกลางคืนน่ากลัวนะนอน
ตอนคืนน่ากลัวเหรอตัก เป็นไงวะ
ตื่นตื่นอยู่คนเดียว
<laughs> ได้ได้ยินเสียงอะไรนะเมื่อคืนอ่ะ
เสียงอะไรไม่รู้ร้องก็น่าจะเป็นเสียงสัตว์นั่นแหละ
มันมันมันร้องยังไงนะตัก
เสียงมันเสียงเหมือนเสียงเคาะ
เสียงเคาะ
แล้วกลางคืน
อีแห่นไปหากินทุเรียนมา
ไม่รู้
อืม
มันตื่นคนเดียวมันระแวงมันจริงมันไม่มีอะไรหรอกครับแต่มันตื่นคนเดียวแล้วเสียงมันนี่ไง
อืมอืม
เคยฟังเพลงหินเหล็กไฟป่ะจ๊ะ
ผมผมเป็นคนขี้กลัวแล้วกลางคืนอะ
เราเคยฟังเพลงหินเหล็กไฟป่ะ เธอคิดไปเอง
มา โอ้ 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 อืม ตอนนี้มีลุงเขามานะครับเพื่อนๆหมาเขาก็มากันสามสี่ตัว อืม นี่มา อืมชื่ออะไรเนี่ยฮะหนูชื่ออะไรลูก โอ้โห อ๋อทำไมหล่ออย่างเงี้ย ไอ้เปียก ไอ้เปียก
ไม่ได้ใส่เดี๋ยว
โอ้ โอ้ เปียก ไอ้เปียก
โอ้ดูตัวนี้ดิ
<laughs>
หน้าคือแบบเขาน่ากลัว
มันน่ารัก
ทำอะไรวะ
อืม
นี่เหรอ ไม่ใช่งับงับมืองับ
<laughs> ไอ้หนุ่มมาหาป้ามาลูกเอ้ย
คุณลุงก็ตื่นแล้วนะครับแล้วก็มี ลุงคนหนึ่งลงมานะครับผม
อืม น่ารักจังเลย
เดี๋ยวนี้เหลือโอ้โหเนี่ยโอ้ยเยอะเกลือ
น่ากลัวนะหน้ามันอะ
มันน่ารัก
คือเราไม่เบื่อ
没得火气了吗？那不往这了么？
ก็โอเคครับเพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยวสำหรับภารกิจวันนี้ของเราไอ้เมื่อวานของเราก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ นะก็พาพี่ๆเพื่อนๆพามาชมบรรยากาศพามานอนป่ากันหนึ่งคืนนะครับผม นะหลังจากนี้เราก็คงจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ
ครับผม
นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ให้พวกเราด้วยนะครับพี่ๆไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะรวมตัวกันไปไหนอีกก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะพี่นะก็อาจจะไปสร้างบ้านสร้างห้างอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่
นะ
ใช่ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
โอเคก็ <laughs> ยังไม่ได้เปิดช่องเลยใช่ไหมยังไม่ได้สร้างช่องเลย
ยังยังยังไม่ได้เปิด
อ๋อเดี๋ยวให้สร้างช่องเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวให้พี่ๆช่วยไปติดตามให้เพื่อนๆหน่อยนะครับผม นะโอเคเราทั้งสี่สี่สี่คนขอเพ่นกลับบ้านก่อนพี่ขอเพ่นกลับบ้านก่อนครับผม
เช้าแล้ว
นะบ๊ายบายครับ
รีบกลับบ้านก่อน
บ๊ายบายครับผม
เดี๋ยว
ไอ้หนุ่มบ๊ายบายหน่อยแล้วบ๊ายบายครับอืม จะเปล่าท้อง
สร้างบ้านจริงๆก็มึงชอบมาป่ะ
ชอบดิ
ได้ปะ
ได้